คนบ้านเราชอบทานพาสต้านะครับ พาสต้าสูตรที่พลนำมาฝากวันนี้ซอสมีสีเขียวสวยจากผักหลายๆชนิดนะครับ ดูเหมือนว่าเด็กจะไม่ชอบแต่เพื่อทานลงไปรับรองว่าติดใจอย่างแน่นอนครับ เราจะทำพาสต้ากรีนซอสครับ ในการทำพาสต้าสูตรนี้นะครับเราก็จะมี baby spinach นะครับผักโขมใบเล็กๆ ลักษณะนี้นะฮะแล้วก็จะมีถั่วลันเตาที่เป็นลักษณะแช่แข็งนะครับก่อนอื่นเนี่ยเราก็จะล้างเขาด้วยน้ำสะอาดครับเพื่อเป็นเหมือนการละลายน้ำแข็งนิดหนึ่งนะครับให้ถั่วของเราเนี่ยคลายความเย็นลงเล็กน้อยนะครับนำมาใส่ในชามนะฮะ แล้วก็ใส่เจ้า baby spinach เนี่ยครับที่ล้างสะอาดดีแล้วลงไปด้วยกันเลยครับ เสร็จแล้วนะครับเราก็ใส่น้ำต้มเดือดนะฮะ แช่ไว้ในน้ำร้อนนะครับประมาณ 3 นาทีครับระหว่างนี้เดี๋ยวเรามาเตรียมตัวเส้นพาสต้ากันวันนี้เราใช้เส้นสปาเกตตี้เบอร์ 3 ครับเส้นพาสต้าที่พลใช้นะครับเป็นเส้นพาสต้าที่มาจากอิตาลีนะฮะต้องบอกว่าเส้นพาสต้าที่มาจากอิตาลีเนี่ยครับเขาจะทำจากแป้งสาลีที่มีชื่อว่าดูรัมครับเป็นแป้งสาลีชนิดแข็งนะฮะเวลาที่เรานำไปต้มนะครับเราสามารถจะได้เนื้อสัมผัสที่เขาเรียกกันว่า al dente นั่นก็คือว่าด้านนอกจะเหนียวเหนียวด้านในเนี่ยจะกรุบอยู่ที่แกนนิดๆนะครับเราใช้เวลาในการต้มให้ได้ระดับ al dente อยู่ที่ 10 นาทีนะครับ10 นาทีเริ่มต้นจากไหนครับเริ่มต้นจากน้ำจะต้องเดือดดีซะก่อนครับ ใส่เกลือลงไปนะครับ วันนี้พอชั่นที่ผมทำนะครับรับประทานได้กันประมาณ 4 คนนะฮะเราใช้เส้นที่ประมาณ 350 กรัมครับแล้วก็อย่าลืมจับเวลาด้วยนะครับ กลับมาดูที่ตัวผักโขมและก็ถั่วลันเตาของเรานะครับ ตอนนี้ก็ครบ 3 นาทีแล้วนะฮะเราก็จะกรองน้ำออกครับ ใส่ลงในเครื่องบดสับครับแล้วเราก็ใส่นมข้นจืดลงไปนมข้นจืดก็เป็นนมเหมือนที่เราใช้ในการปรุงอาหารแล้วก็ทำเบเกอรี่นะครับอันนี้จะเป็นโหระพาอิตาเลียนนะฮะสำหรับโหระพาอิตาเลียนเนี่ยเราจะใส่ลงไปแค่ครึ่งเดียวครับทั้งหมดเรามีประมาณ 20 ใบนะฮะเราใส่ลงไปประมาณสัก 10 ใบครับปรุงรสด้วยเกลือเล็กน้อย แล้วก็ปั่นทุกอย่างให้เข้ากันครับ เสร็จแล้วนะฮะใส่ลงในกระทะครับ เสร็จแล้วเราก็จะใส่เพสโต้ลงไปนะครับอันนี้เป็นเพสโต้สำเร็จรูปนะฮะรวมถึงใส่ครีมลงไปด้วยครับใช้ไฟอ่อนๆนะฮะ คนทุกอย่างให้เข้ากันลองชิมรสแล้วก็ปรับรสด้วยเกลือนะครับในขณะเดียวกันนะฮะเราจะใช้พาร์มาซานชีสครับขูดเตรียมไว้ก่อนเลยครับ ใช้เยอะนิดนึงนะครับประมาณ50 กรัม เราอุ่นซอสให้ร้อนขึ้นนะครับตอนนี้เส้นของเราได้แล้วนะฮะ เข้าเส้นกับซอสนะครับผม แล้วก็ปิดไฟได้เลยครับหลังจากที่ปิดไฟแล้วเราโรยพาร์มาซานชีสลงไปทั่วๆครับ รสชาติของถั่วลันเตาจะค่อนข้างหวานนะครับทำให้เมนูนี้เนี่ยเป็นเมนูที่เด็กๆก็รับประทานได้เช่นเดียวกันครับเป็นทางเลือกของคนที่ชอบทาน พาสต้าสไตล์เพสโต้นะครับแต่อยากได้แบบครีมๆนิดนึงนะฮะ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับสีเขียวสวยทีเดียวนะฮะและที่สำคัญมีรสชาติที่รับประทานได้ง่ายมีคุณค่าทางอาหารครับและนี่ก็คือพาสต้ากรีนซอสครับ ไม่ว่าจะเป็นอาหารในรูปแบบไหนก็ตามนะครับแฟนๆ YouTube ไม่อยากพลาดรายการพลพรรคนักปรุงง่ายแสนง่ายครับกดปุ่มข้างๆตัวผมเลยครับ